ครับวันนี้ผมจะมาโชว์การทำแอปที่ง่ายๆนะครับ ก็คือทำด้วย Appsheet นะครับ แล้วก็ใช้ Google Sheet เนี่ยเป็นตัว Database แล้วก็ให้ตัว Appsheet เนี่ยไปดึงข้อมูลมาแสดงในรูปแบบของ Application อย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งแอปที่เราจะทำวันนี้ก็คือแอปที่บันทึกกองทุนนะครับ ว่าเราซื้อกองทุนไปเท่าราคาเท่าไหร่ แล้วเราตอนนี้เราได้กำไรอยู่เท่าไหร่นะครับ แสดงในรูปแบบของกราฟที่แสดงผลให้เข้าใจง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตัว Appsheet นะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำเลยนะครับ เราต้องไปใน Google Drive แล้วเราก็สร้างตัวชีตขึ้นมานะครับ ตัวชีตเนี่ยเราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วมันก็จะมีแท็บชีตด้านล่างหลายๆอัน แต่ละแท็บนี่หมายถึงตัวข้อมูลนะครับ ตัวถังข้อมูลหนึ่ง หนึ่งตารางก็คือหนึ่งถังนะครับ ก็เราจะเริ่มกันที่ตัว ตัวนี้ก่อน ตัวราคาก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวราคาเนี่ยเราจะไปดึงราคามาจากเว็บ WealthMagic นะครับ โดยเราจะใช้สูตรเนี่ย เป็น เราจะใช้สูตรตัวนี้นะครับ import เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ โดยที่เราจะเอาลิงก์เนี่ย จากเว็บ WealthMagic นะครับ ไปดูนะครับเราก็จะเห็นว่ามีราคาอยู่ตรงนี้นะฮะ เราสามารถกด แท็บ debug ได้นะครับ โดยที่เปิดที่แท็บ tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว developer tool นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ คราวนี้กดจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดที่ราคา เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็จะแสดงราคากันออกมา สามารถกดคลิกขวาแล้ว copy ตัว full XPath ตรงนี้ได้ คราวนี้เราจะเอามาใส่ในสูตรตรงนี้นะครับ ไอตัว full XPath เนี่ยพอเราเอามาวางในสูตรนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มันคือตัวระบุแท็ก ของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ว่าเราจะเอาตัวแท็กเนี้ย ดึงค่าในค่าในแท็กเนี่ยมาแสดงนะครับ ก็จะได้ราคามาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คุ้นเคยกับการใช้ชีตก็ผมแนะนำสูตรประมาณนี้นะครับ คราวนี้พอเราได้ตัว กองทุนที่เราสนใจมาครบแล้ว เราก็มาดูกันที่ตาราง ไอตัว Record ตรงนี้ที่เราจะบันทึก ตัวหุ้นที่เราจะซื้อนะครับ ว่าวันนั้นเราซื้อไปราคาเท่าไหร่ ตัวหุ้นชื่ออะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เราก็ใช้สูตรปกติเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะทำ dropdown มันเป็นอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวผมข้ามไปเลยนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นตัว ตัว Data แล้วก็ Data Validation เราก็จะไปเลือกมาจากตาราง Price ตรงนี้นะฮะ ครับผม ตัว คอลัมน์ก็จะมีราคาจำนวนที่เราซื้อจำนวนหุ้นแล้วก็ราคา นะครับทั้งหมดเท่าไหร่ นะฮะ พอเนี่ยก็คือเอา amount มาคูณ price ก็ได้เท่าไหร่ แล้วก็วันที่แล้วก็ ใครเป็นคนซื้อ ถ้าในครอบครัวเราก็อาจจะ มีสองคนอย่างนี้ครับ ตัว ราคาปัจจุบันแล้วก็กำไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราตัวราคาปัจจุบันเนี่ยเราก็ไปค้นหามาจากตัวนี้เราใช้ VLOOKUP นะครับ ก็ไปค้นหาราคามา แล้วก็ตัว profit ก็คือการเอามา ลบกันระหว่างตัว total กับตัว current current เนี่ยราคาปัจจุบันคูณกับจำนวน จำนวนที่มีอยู่ แล้วก็เอามาลบกันก็จะได้ profit นะครับ เดี๋ยว profit รวมอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปทำใน Google Sheet อีกที จะเริ่มที่แท็บเมนู Data นะครับ ตัว Data ก็จะมี ตรง คอลัมน์นะครับ ตรง Table ก่อน Table ก็จะเป็นการดึงข้อมูลจาก Google Sheet ที่เป็นแท็บๆข้างล่างเมื่อกี้นะครับ พอมันดึงมาครบอย่างเงี้ย เราลองกดดูสักอันก็ได้ครับ อ่าเป็น เอ็ม เอส Record ผมจะยกตัวอย่างแค่อันเดียวนะครับ กด View Column มันก็จะมาโฟกัสที่แท็บ Column จะดูง่ายกว่าผมว่านะ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวผมจะอธิบาย อันนี้ก็จะเป็น ท้ายท้ายนี้ก็คือมันจะขึ้นอัตโนมัติ มันจะ generate มาให้อัตโนมัติเลย เพื่อนๆไม่ต้องสนใจ อ่ามาก ก็ถ้าสมมุติท้ายไม่ตรงก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ท้ายก็มีเยอะแยะมากมาย ซึ่งท้ายนี้จะมีผลต่อการแสดงนะครับ ตัว formula ตัวสูตรนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่สูตรใน Google Sheet มา เราก็สามารถใส่สูตรตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเรา บาง อย่างเช่นคอลัมน์ profit นะครับ profit ตรงนี้ เรามีการใส่สูตรมาตั้งแต่ใน Google Sheet นะครับ สูตรก็จะมาอยู่ตรง Auto Compute ตรงนี้นะฮะ ลองกดดูครับ มันก็จะ generate มาให้เลย ครับผม แล้วก็ profit มาดู ครับ โอเค คราวนี้ เราก็มาดูถัดไปก็จะเป็น โชว์ก็สามารถ แสดงแสดงในตัว view นะครับ เวลาเราไปผูกกับ view เราเอาตัว data ตัวเนี้ย table ตัวนี้ไปผูกกับ view ก็ จะให้มัน edit ได้หรือเปล่า อย่างเงี้ย ต้องมีความต้องการจำเป็นไหม สมมุติมีการกดเพิ่ม หรือว่าเพิ่มข้อมูล ก็ติ๊กเอา ตรงนี้ก็เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ สามารถใส่ได้ ก็จะเป็นสูตรเหมือนกัน โอเค ตรงนี้สูตรลองไปเล่นกันดูนะครับ มันก็ใช้ค่อนข้างง่าย มีตัวอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ครับผม คราวนี้เรามาดูกัน พอเราทำตัวเตรียมตัว Data Table ตรงนี้เสร็จแล้ว มันจะมีอีกเมนูหนึ่งชื่อ Slice Slice นี้ผมยังไม่สอนแล้วกัน มันจะเป็นการเขาเรียก Duplicate ตัวเขาเรียกเหมือนโคลนตัว Table หลักนะครับ เพื่อที่จะเอามา modify ให้เข้ากับตัว view ที่เราต้องการแสดงผล โอเค จบตรง part data นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง part ยู เอ็กซ์ นะครับ part ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็ผมมันจะมีตัว view ที่ผูกกับตัว data เมื่อกี้นะครับผมยกตัวอย่างตรง record ตรงนี้แล้วกัน เราก็จะเลือกมาจาก data ตัวไหนก็เลือกกันมา แล้วก็ให้ view type เป็นอะไร เป็นการ์ดเพื่อที่จะแสดงเป็นการ์ดอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะให้แสดงเมนูตรงไหน position center left center right ตรงนี้จะอยู่ด้านล่าง ส่วนเมนูก็จะอยู่ตรงตรงนี้ฮะ เมนู แล้วก็ ref ก็จะเป็นเหมือนอีก เขาเรียกเป็นเหมือนอีกอันหนึ่งลอยๆ ไว้ เราสามารถเอา ref เนี่ยไปใส่ที่อื่นได้ อย่างเช่นในตัว dashboard ถ้าเป็น type dashboard สามารถใส่ ref เนี่ยเราสามารถเลือกเลือกสิ่งที่เป็นที่เราทำเป็น ref ซึ่งผมทำเป็นกราฟต่างๆไว้โอเค ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมมี ref view เนี่ยสามอัน ผมก็เอามาใส่ใน dashboard ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่ฮะโอเค เรามาดูที่ record เหมือนเดิม อันนี้พอเราเลือกเป็น card view เราก็สามารถกดเลือกตรงนี้ว่าให้แสดงค่าอะไรบ้างที่ดึงมาจากตัวคอลัมน์นะครับ Display ก็แสดงไอคอนทั่วไป โอเค ประมาณนี้ฮะ ก็จบในส่วนของ View นะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าแอปตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ก็เริ่มที่กดซื้อ เดี๋ยวเราไปดูที่แดชบอร์ดก่อนว่าวันนี้ราคาเท่าไหร่ K-Globe สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งสามหก นะครับ วันนี้เราซื้อ K-Globe สิบเอ็ดโอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จำนวนทั้งหมด ห้าพัน บาท ตรงนี้ผมใส่สูตรให้มันหารไว้ โอเค ผมเป็นคนซื้อ กดเซฟมาดูที่แดชบอร์ดอ่าขึ้นเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้แสดงว่าข้อมูลยังไม่ได้ sync อ่าแบบนี้คือ sync แหละอ่าข้อมูล sync แหละ กราฟก็ขยับเห็นปะโอเค เราก็มาดูที่ตรงนี้แฮเห็นไหมฮะ ที่บันทึกเมื่อกี้ก็จะมาขึ้นใน Google Sheet เรียบร้อย โอเคครับ แดชบอร์ดนี้ก็ อย่างราคาเนี่ยผมก็ทำให้มันกดลิงก์ไป ที่ WealthMagik เพื่อไปดูรายละเอียดได้เลย นะครับ ก็แสดงราคา แล้วก็สัดส่วน ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันได้นะครับว่า ตัว Graph View เนี่ย ใช้งานกันยังไง ผมว่าใช้ไม่ยาก เพราะว่ามันทำมาค่อนข้างง่าย คลิกอย่างเดียวเลย คลิกคลิกคลิกก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็น histogram สามารถ sum ใช้สูตรอะไรก็ได้ โอเคครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ลองไปเล่นกันดู ผมว่ามีประโยชน์มากเลย สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ ใน การบันทึกส่วนตัวได้อย่างเงี้ย อย่างผมก็ใช้บันทึกในเรื่องของค่าใช้จ่ายในสวน ก็จะทำเป็นแอปแบบนี้ แล้วก็เวลาขายผลผลิตในสวนก็ใช้บันทึก แล้วเราก็สามารถมาดูข้อมูลได้ใน Google Sheet ได้ด้วย นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ